สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Toyota C H R Generation ที่ สอง กำลังผ่านขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนา ก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในยุโรปก่อนในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งล่าสุดมีการจับภาพการทดสอบวิ่งของ All New Toyota C H R รุ่นใหม่ โดยเป็นการทดสอบวิ่งครั้งแรก โดยเราจะได้เห็นว่ารถคันนี้จะมีแนวคิดการออกแบบของโปล็อกอย่างลงตัว ซึ่งการทดสอบวิ่งดังกล่าวได้เกิดขึ้นในสนามเนอร์บูริงในประเทศเยอรมนี ซึ่งหากดูจากภาพ spy shot จะพบว่าภายในห้องโดยสารจะเผยเห็นว่า C H R จะมีหน้าจอสัมผัสและระบบ Infotainment ส่วนกลางที่แยกออกจากแผงหน้าปัดดิจิตอลซึ่งแตกต่างจาก เอส ยู วี จากค่ายคู่แข่งอื่นๆ เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้แผงควบคุมเดียวกัน รวมถึงยังใช้สถาปัตยกรรม ที เอ็ม จี เอ ซี ร่วมกับ Toyota Prius ทำให้ดูใหญ่ขึ้นและดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งหากดูจากรูปลักษณ์ภายนอกจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีกันชนที่ตกแต่งอย่างสวยงามมากขึ้น ในขณะที่ด้านหลังการออกแบบ diffuser จะแตกต่างออกไปจากรุ่นเดิม นอกจากนี้ยังมีมือจับประตูหลังที่อยู่มุมด้านนอกของไฟท้าย และในด้านขุมพลังของตัวรถรุ่นนี้จะมีเลือกทั้งแบบไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด ถึงแม้ว่า Toyota Australia จะยืนยันว่าจะมีเฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้น แต่สื่อต่างๆคาดการณ์ว่ารุ่นปลั๊กอินไฮบริดน่าจะตามออกมาภายหลัง เพราะ Toyota จะเน้นการเปิดตัวรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าและปลั๊กอินไฮบริดเป็นหลัก ซึ่งแนวคิดสำหรับ C H R Generation ถัดไปกำลังถูกยกระดับให้สูงขึ้นไปอีก เพราะการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบันกำลังก้าวไปสู่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญในด้านนี้ และทาง Toyota ก็เช่นกัน เพราะทาง Toyota ได้เคยกล่าวว่ากำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการเพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสี่สิบ ในยุโรป และก่อนหน้านี้ทาง Toyota ได้ปล่อยภาพและโชว์ตัวของ C H R รุ่นใหม่ที่มีการออกแบบให้มีความสปอร์ตอย่างมาก โดยคาดการณ์ว่า C H R รุ่นต่อไปจะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และน้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม รวมถึงน่าจะมาในเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร โดยจะมีมอเตอร์ด้านหน้า สี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด แปดสิบสี่ นิวตันเมตร ซึ่งจะให้กำลังรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และอีกขุมพลังคาดว่าจะมาในเครื่องยนต์เบนซินดอสขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ อี โฟร์ โดยมีอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร อย่างไรก็ตามทาง โตโยต้า มีแผนจะเปิดตัว All New Toyota C H R รุ่นใหม่ในฝั่งยุโรปก่อน ภายในปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ